อธิบายเสียก่อน เพื่อกลับไปสมาชิกเครือข่ายเขาถาม ว่าเอ๊ะปปชชี้มูล ว่ายิ่งลักษณ์มีความผิด แล้วไงต่อ ถ้าว่าตามตัวบทกฎหมาย ยิ่งลักษณ์ก็ต้อง พักงาน ทำต่อไม่ได้ แล้วก็ต้องรอ ให้วุฒิสภา ไปพิจารณาว่าจะถอดถอนออกจากนายกหรือไม่ ตรงนี้แหละ ต้องมอบความไว้วางใจให้ลุงกำนันเป็นคนตัดสินใจ ถ้าเราเห็นว่า เองเป็นนายกรัฐมนตรี ทำความผิด จนกระทั่งปปชเขาชี้มูลชัดเจนแล้ว อย่างนี้มีเหตุผลเพียงพอแล้วกระแสสังคมรับบทแล้วเองต้องออกไปเอาอำนาจของข้าคืนมาไม่แน่ลุงกำนันเป่านกหวีดเลยตอนนั้นก็ได้ รีดผ้าซักผ้าซักรองเท้าเตรียมไว้กันเลยกัน นี่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สอง ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ รังแกข้าราชการ ต้องการให้ พี่เมียของพี่ชาย ยุ่งนิดหน่อยนะ พี่ชายมันคือทักษิณ เมียมันคือพจมาน พี่เมียคือเพรียวพันธุ์ มันต้องการให้เพรียวพันธุ์ ได้เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่เอาขึ้นไปตรงๆไม่ได้ เพราะว่ามีวิเชียรพจน์โพสีนั่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ ความเลวของมัน ก็คือต้องย้ายวิเชียรออกไป เอาไปไหน ต้องเอาไปในที่ที่วิเชียรพอใจ เพราะถ้าวิเชียรไม่พอใจวิเชียรโวยวาย ฟ้องร้องดำเนินคดีกันก็จะสู้วิเชียรไม่ได้ ในที่สุด ก็ไปเห็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่หน้าตาเจียมเจียมอยู่คนหนึ่ง คือคุณถวิลเปลี่ยนสี ซึ่งเป็นข้าราชการสี่สิบเอ็ด สูงสุดแล้ว ในสี่ทั้งหลาย เป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ตามปกติเป็นคนเรียบร้อย น่ารัก เห็นท่าทางหยิมหยิม มันทุบเอากลางกระบาลเลย ย้ายวิเชียรไอ้ถวิลเปลี่ยนสีออกไป เอาวิเชียรจากผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติวิเชียรก็บอกว่าอย่างนี้พอได้ แล้วก็เอาเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ดูสิครับ มันต้องอ่านเอาญาติของมันขึ้นมามีตำแหน่งใครขวางทางเดือดร้อนหมดเลย นี่คือการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม นี่คือลักษณะหนึ่งของทรราช บังเอิญว่า คนหงิมหงิมเจียมเจียมเรียบร้อยอย่างวิอย่างถวิลเปลี่ยนสีเกิดฮึดสู้ขึ้นมา ลูกสุกรตัวน้อยกลายเป็นพญาราชสีห์ขึ้นมา เลย ตายเลยทีนี้ วิเชียร ถวิลสู้คดี ศาลปกครองสูงสุด สู้กันจนถึงศาลปกครองสูงสุด มีคำวินิจฉัยชี้ขาดออกมาว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ใช้ดุลยพินิจ ในการโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการ คือถวิลเปลี่ยนสี โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปท่องมาตราหรอก สองร้อยหกสิบหก สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบแปดไม่ต้องไปจำเอาสรุปง่ายๆว่า รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดของของประเทศ เขาห้ามไม่ให้สส เขาห้ามไม่ให้สว นักการเมืองทั้งหลาย เข้าไปแทรกแซงข่มเหงข้าราชการประจำในการโยกย้ายในการแต่งตั้งในการทำหน้าที่ของเขา เพราะรัฐธรรมนูญไม่ต้องการให้นักกรรมการเมืองอุบาทชาติชั่วทั้งหลายไปข่มเหงข้าราชการ และบทบัญญัติ ที่ห้ามสสสวไปกระทำนั้น มีอีกมาตราหนึ่งเขียนไว้เลยว่า นายกรัฐมนตรีก็ทำสิ่งที่ห้ามสสสวไม่ได้ ขืนทำ ขัดรัฐธรรมนูญ ยิ่งลักษณ์ทำไปแล้ว ทำไปแล้ว ความผิดสำเร็จแล้ว ข้อเท็จจริงชัดเจนแล้ว ศาลปกครองไม่มีอำนาจ ที่จะไปปลดยิ่งลักษณ์ออกได้ ศาลปกครองมีหน้าที่วินิจฉัยอย่างเดียวว่าการกระทำและคำสั่งฝ่ายปกครองนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายท่านวินิจฉัยแล้ว ใครล่ะครับที่จะตัดสินต่อไปศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้ มีวุฒิสมาชิก ท่านไพบูลย์นิติตะวันและวุฒิสมาชิกสี่สิบคน ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ว่าขอให้รัฐศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่กระทำผิดกรณีนี้ ถือว่าขัดรัฐธรรมนูญต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ ถ้า ถ้านะครับ นี่ต้องพูดหลายท่าหน่อย เพราะ สารเลวพวกนั้น เช่นจตุพรณัฐวุฒิธิดาและ อีก ทั้งครอก มันจะคอยตั้งข้อกล่าวหาอยู่เสมอ ว่าศาลเนี่ย ทำอะไรตามกำนันสุเทพ หาว่ากำนันสุเทพชี้นำศาล ก็ต้องพูดให้รู้ว่าถ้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 า ไม่ได้ชี้นำ ถ้ากูตัดสินเองได้มึงไปนานแล้ว แต่นี่พูดตามข้อเท็จจริงตามหลักการ แม้ว่าไม่ได้จบด็อกเตอร์ทางกฎหมายเหมือนไอ้เหลิม แต่สติปัญญาความเฉลียวฉลาดแต่กำเนิดเนี่ยมันมากกว่าไอ้เหลิมหลายล้านเท่า จึงพอจะคาดการได้ว่า เมื่อศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่ายิ่งลักษณ์ใช้ดุลยพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อคดีไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ มีประตูเดียวเท่านั้น ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องมีมติ วินิจฉัยออกมาว่าการกระทำของยิ่งลักษณ์ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น เป็นการกระทำที่ขัดกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ จึงต้องพ้นจากตำแหน่ง ถ้าวันไหน ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ ยิ่งลักษณ์ต้องพ้นจากตำแหน่ง รองนายก และรัฐมนตรีทั้งหลาย หลุดไปหมดทั้งพวงเลยเหมือนเครื่องบินตกตายทั้งลำ เหมือนเครื่องบินตกเลยครับตายทั้งลำเรียกว่าตายหมู่ กรณีนี้ ถ้าไม่มีพวกเรามวลมหาประชาชนยืนหยัดอย่างแข็งแรง พวกกะเลวราชเหล่านั้น มันก็จะจ้างเขมรจ้างพม่า มาประท้วงแล้วบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ยุติธรรมมันไม่ยอมรับมันจะอยู่ในอำนาจต่อไป เราจึงต้องกำหนดวันนั้นเอาไว้ในใจ ว่าวันนั้นแหละคือวันเผด็จศึกของเรา ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ายิ่งลักษณ์พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่ต้องรอฟังเสียงนกหวีดล้อหมุนเลยมาเลยที่นี่ ฟังวิทยุดูโทรทัศน์ด้วยตัวเองนะฟังให้ดีอย่าฟังผิดนะ พอศาลบอกว่ายิ่งลักษณ์ พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีล้อหมุนเลยมาเลย ผมไม่รู้ ว่าระหว่างปปชชี้มูล กับระหว่างศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยอันไหนจะเกิดขึ้นก่อนขึ้นหลัง ไม่รู้ สรุปนะสรุป ถ้าปปชชี้รอฟังเสียงนกหวีดหน่อย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไม่ต้องรอนกหวีดมาเลย ไม่ต้องถามว่ามาที่ไหน เป็นเรื่องของลุงกำนัน เก็บไว้เป็นความลับ เพราะว่ามันมีเดรัจฉานเพ่นพ่านไปหมดในกรุงเทพ เอาว่าทันทีที่ของท่านล้อหมุนผมบอกก็ได้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหนท่านได้ยินแน่นอนคอยเปิดบลูสกายเอาไว้ ท่านต้องได้ยินเราส่งข่าวสื่อข่าวกันได้